Monster Paradise ตอนที่ 89 การประเมินมือปืน เกมเจ้าแห่งปืนสามารถลงทะเบียนได้สูงสุด 10 บัญชีโดยใช้แหวนเกม เว้นเสียแต่ว่ามันจะถูกผูกไว้กับแหวนหัวใจจักรพรรดิ หลินฮวงไม่รู้ว่าหลินซินมีความสนใจในเกม หรือว่าเขาควรจะซื้อแหวนเพิ่มอีกดี หลังจากที่ได้แหวนเกมมาจากหลินซิน หลินฮวงก็กลับไปที่ห้องของเขา และเรียกกระท่อมเกมออกมา เกมเจ้าแห่งปืนมีราคาแพงเนื่องจากกระท่อมเกม กระท่อมเกมมีพื้นที่ประมาณ 10 เมตร เป็นห้องเล็กๆที่มีความสูง 2.5 เมตร ในความเป็นจริง มันใช้เทคโนโลยีบีบอัดพื้นที่เพื่อให้ห้องดูเล็กจากด้านนอก แม้ว่าจะมีการตกแต่งภายในที่มีขนาดใหญ่มาก มันมีพื้นที่มากกว่า 10,000 ตารางเมตร และมีความสูงประมาณ 100 เมตร เทคโนโลยีการบีบอัดพื้นที่เป็นที่รู้จักกันว่าการบีบอัดพื้นที่ชั่วคราว นี่ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ และยังไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย หรือใช้โดยทั่วไป วิธีที่เรียกกันว่าการบีบอัดพื้นที่ชั่วคราวก็คือการบีบอัดมิติเชิงพื้นที่ภายในระยะเวลาหนึ่งที่กำหนดไว้ และเมื่อเกินระยะเวลาดังกล่าว มันก็จะขยายกลับไปเป็นขนาดเดิม กระท่อมเกมมีเนื้อที่เพียง 10 ตารางเมตร และเมื่อเปิดใช้งานกระท่อมเกมจะใช้การบีบอัดพื้นที่ชั่วคราว เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเล่น แต่มันจำกัดเวลาเพียง 12 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ดังนั้นห้องเกมโดยสารจึงไม่เหมาะสำหรับการจัดเก็บของ หลินฮวงนำแหวนเกมติดตัวเข้าไปในกระท่อมเกม และโลกเสมือนก็ปรากฏต่อหน้าเขา หลินฮวงแอบมองบัญชีชั่วคราวของหลินซินที่ยังคงล็อกอินอยู่ หลินฮวงรู้สึกตะลึงเพราะหลินซินมีสถิติที่ดีมากในบัญชีของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเป้านิ่ง เป้าเคลื่อนที่ หรือหลายๆ เป้าก่อนหน้านี้ เธอทำได้ดีในทุกหมวด แม้กระทั่งการยิงเป้าที่จะปรากฏในตำแหน่งสุ่ม หลินฮวงกดปุ่ม 2-3 ปุ่ม เพื่อค้นหาข้อมูลของการต่อสู้ที่เธอทำในเกม และรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เขาเห็น ถึงแม้ว่าคะแนนสะสมจะไม่สูงมากนักในรอบแรก เธอก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เธอได้รับรางวัลผู้เล่นที่ดีที่สุดในการต่อสู้ ด้วยลักษณะของร่างกายเธอ มันไม่น่าเชื่อเลยที่เธอจะสามารถบรรลุมาตรฐานนี้ได้ เธอเกิดมาเพื่อเป็นมือปืน หลินฮวงไม่เคยรู้ว่าน้องสาวของเขาจะมีพรสวรรค์มากขนาดนี้ หลังจากดูผลงานของหลินซิน เขาก็ล็อกเอาท์ออกจากบัญชีของเธอ และลงทะเบียนสำหรับบัญชีใหม่ แหวนเกมเริ่มสแกนร่างกายของหลินฮวง และบันทึกตัวละครเพื่อสร้างตัวละครใหม่ หลังจากการลงทะเบียนเสร็จสิ้น หน้าต่างสถานะของผู้เล่นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง หลินฮวงสังเกตเห็นว่าไม่มีบันทึกในบัญชีใหม่ และไม่ได้เชื่อมโยงกับบัญชีก่อนหน้าของหลินซิน เมื่อเขาต้องเลือกชนิดของปืน เขาก็เลือก Black Eagle 33 เพราะเขาถนัดมัน เขาจับปืนอยู่ในมือ มันไม่มีความแตกต่างกับของจริงเลย หลินฮวงเข้าสู่โหมดฝึกซ้อม มันเริ่มต้นด้วยการฝึกยิงเป้านิ่ง บริเวณโดยรอบของเขาได้ปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติให้เป็นสถานที่ฝึกยิงปืน และเป้าหมายก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาที่ระยะ 200 เมตร หลินฮวงยิง 10 นัดติดต่อกัน และการยิงทั้งหมดก็เข้ากลางเป้าทั้งสิ้น เป้าหมายถัดไปปรากฏขึ้น หลินฮวงยกปืนขึ้นและยิงใส่มัน หลินฮวงรู้สึกราวกับกำลังใช้ปืนจริง แม้แต่วิถีกระสุนและแรงถีบของปืนก็เหมือนกับ Black Eagle 33 ของจริง เขาเริ่มให้ความสนใจกับเกมนี้ หลังจากฝึกฝนมาเป็นเวลา 20 นาที หลินฮวงปรับ Black Eagle 33 ให้เป็นรูปแบบสไนเปอร์ เมื่อต้องใช้ปืนที่ต่างออกไป แนวการยิงก็จะเปลี่ยนไป เป้าหมายอยู่ห่างออกไปถึง 500 เมตร หลินฮวงเล็งไปที่เป้าหมาย และใช้พลังชีวิตในร่างกายของเขาทำให้กระสุนยิงออกไป กระสุนทะลุตรงกลางเป้าพอดิบพอดี เป้าหมายที่ 2 ที่ปรากฏขึ้นทันที เป้าหมายที่ 2 ปรากฏขึ้นทันที หลินฮวงเล็งไปที่เป้าหมายที่ 2 และยิงไปที่มัน หลินฮวงอุ่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยในการฝึกสไนเปอร์ 20 นาที เขาเปลี่ยนอาวุธปืนกลับไปเป็นปืนพก และเริ่มการประเมินครั้งต่อไป แนวการยิงปรับเปลี่ยนอีกครั้ง เป้าหมายเคลื่อนที่ปรากฏขึ้นที่ระยะ 200 เมตร หลินฮวงเหนี่ยวไกทันทีที่เป้าหมายปรากฏขึ้น เป้าหมายที่ 2 เคลื่อนที่และไม่หยุดนิ่ง ถึงอย่างนั้นหลินฮวงก็ยังยิง หลังจากฝึกซ้อมยิงเสร็จสิ้นแล้ว หลินฮวงก็ปรับไปใช้สไนเปอร์อีกครั้ง หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง เขาก็เริ่มฝึกซ้อมในสนามรบต่อ จำนวนของเป้าหมายในแนวหน้าการยิงเพิ่มขึ้น และมีการเคลื่อนไหวที่ต่างกันในแต่ละเป้าหมาย บางเป้าเร็วขณะที่บางเป้าช้า มีแม้กระทั่งเป้าหมายที่ไม่เคลื่อนที่ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้หลินฮวงตกใจ การยิงยังคงยิงไปอย่างต่อเนื่อง และเขาก็ยิงเป้าทั้งหมดจนเกลี้ยง ในไม่ช้าเขาก็เข้าสู่ระดับที่ยากขึ้น สนามรบที่ 4 การยิงแบบสุ่ม เป้าหมายทั้งหมดจะปรากฏขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่มุมมองของหลินฮวงจะเปลี่ยนไป 180 องศา ระดับความยากของการประเมินนี้ค่อนข้างสูง เมื่อหลินฮวงจบการศึกษาจากโรงเรียนนักล่าสำรอง เขาไม่ได้คะแนนเต็มในด้านปืน เพราะเขาพลาดไปครั้งหนึ่งในด่านนี้ อย่างไรก็ตาม หลินฮวงมั่นใจว่าเขาสามารถผ่านการประเมินนี้ได้อย่างง่ายดาย ร่างกายของเขาไม่เพียงแต่จะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่ความเร็วของมือของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เขาได้รับทักษะมือกับกอก การประเมินยิงแบบสุ่ม 10 นาที สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว หลินฮวงได้คะแนนเต็มและผ่านการประเมิน หลินฮวงได้คะแนนดีเยี่ยมจากทั้ง 4 การประเมิน หลินฮวงรู้สึกว่ามันเหมาะสมสำหรับเขาที่จะได้รับคะแนนเต็ม เพราะความแข็งแกร่งและลักษณะร่างกายของเขา เมื่อเสร็จสิ้นการประเมิน หลินฮวงได้เลือกการต่อสู้ที่เกิดขึ้นจริง และเลือกการต่อสู้แบบสุ่มเพื่อเข้าร่วม สภาพแวดล้อมเสมือนจริงในกระท่อมเกมได้เปลี่ยนไป ใช้แผนที่ต่อสู้จริง มีอาคารหลายรูปแบบ รูปแบบการคมนาคมต่างๆ และแม้กระทั่งผู้คนที่เดินบนท้องถนน ฝ่ายตรงข้ามถูกสุ่มมาให้เจอเขาหลายรอบ และหลินฮวงก็ได้แต้มสูงสุดในแต่ละรอบ เขาไม่แพ้เลยจนจบ หลังจากเล่นอยู่หลายรอบ ในที่สุดหลินฮวงก็ค้นพบว่าระดับร่างกายของคนปกติแตกต่างจากตัวเขา เนื่องจากเขาอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยคนธรรมดา เขาจึงสามารถโจมตีได้โดยไม่ต้องกังวลมาก การต่อสู้เป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่กลับไม่มีความหมาย และไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับเขา ดูเหมือนว่าฉันต้องเข้าไปในห้องนักล่า ที่ที่ฉันสามารถต่อสู้กับนักล่าที่แท้จริงได้ ฉันจะแข็งแกร่งกว่านี้ได้ ถ้าคู่ต่อสู้ของฉันแข็งแกร่งกว่าฉัน หลินฮวงมองเวลา และมันก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้ว มันสายมากแล้ว เขารีบออกจากห้องปกติ และเข้าไปในห้องของนักล่าทันที Monster Paradise ตอนที่ 90 เผชิญกับมือโปร กำลังตรวจสอบตัวตนของนักล่ากำลังเข้าสู่ห้องนักล่า ผู้เล่นมีระดับเหล็กขั้น 3 จากระบบตรวจสอบอัตโนมัติ สามารถเปิดใช้งานสนามรบระดับเหล็กได้ คุณต้องการจะเปิดใช้งานหรือไม่ เปิดใช้งาน หลินฮวงพยักหน้ายืนยัน สนามรบระดับเหล็กเปิดใช้งานแล้ว โปรดใส่ชื่อของบัญชีคุณ เทพแห่งปืน หลินฮวงต้องการใช้ชื่อที่ดูหยิ่งยโส ชื่อนี้ได้ถูกใช้ไปแล้ว โปรดเลือกชื่ออื่น เทพแห่งอาวุธปืน ชื่อนี้ได้ถูกใช้ไปแล้ว โปรดเลือกชื่ออื่น เทพแห่งการยิง ชื่อนี้ได้ถูกใช้ไปแล้ว โปรดเลือกชื่ออื่น ก็แค่มือใหม่ ในที่สุดหลินฮวงก็ตัดสินใจที่จะเลือกชื่อแบบเจียมเนื้อเจียมตัว ยืนยันหรือไม่ ยืนยัน เขามั่นใจ สนามรบระดับเหล็กจะแบ่งเป็นเขตยิงและเขตต่อสู้ผสม โปรดเลือกเขตของคุณเพื่อเริ่มการต่อสู้ เลือกเขตอาวุธปืน หลินฮวงเห็นโฆษณาสำหรับเขตต่อสู้ผสม มันมีอาวุธที่หลากหลาย แต่หลินฮวงต้องการจะสู้กับคนที่แข็งแกร่งแทน แผนที่เสมือนได้ปรากฏตรงหน้า แสดงให้เห็นแผนที่ 8 อันที่สามารถเลือกได้ เลือกหอคอยหลี่เจียง จะมี2ทีมในโหมดต่อสู้ แผนที่หอคอยหลี่เจียง แต่ละทีมจะมีผู้เล่นอยู่ 6 คน และผู้เล่นจะแยกแยะกันโดยแถบสีด้านบนหัวของผู้เล่น สมาชิกทีมจะมีสีขาว ขณะที่อีกฝ่ายตรงข้ามจะเป็นสีแดง การต่อสู้จะจบลงภายในครึ่งชั่วโมง และฝั่งที่จำนวนค่ามากที่สุดจะชนะ คุณสามารถจับคู่อัตโนมัติกับผู้เล่นอื่นแบบสุ่มได้ หรือจะชวนเพื่อนของคุณ จับคู่แบบสุ่ม มันเป็นครั้งแรกที่หลินฮวงเล่นเกมนี้ เขายังไม่มีเพื่อน การจับคู่เสร็จสิ้น โปรดเลือกอาวุธของคุณ แน่นอนหลินฮวงเลือก Black Eagle 33 การเลือกอาวุธเสร็จสิ้น กำลังสร้างแผนที่ ภายในระยะเวลาอันสั้น สภาพแวดล้อมเสมือนตรงหน้าหลินฮวงก็เปลี่ยนไป กระท่อมเกมที่กว้างขวางได้กลายเป็นสภาพของเมืองยามค่ำคืน ยินดีต้อนรับสู่หอคอยหลี่เจียง สมาชิกทีมเขาปรากฏทีละคน มีใครที่เล่นเป็นครั้งแรกไหม ชายร่างสูงมองไปรอบๆ และจ้องมองมายังบัญชีของหลินฮวงเหนือหัวเขา คนที่เหลือส่ายหัวของพวกเขา หลินฮวงเป็นเพียงคนเดียวที่ยกมือขึ้น ฉันเพิ่งซื้อแหวนเกมมาในวันนี้ ทุกคนดูเหมือนจะไม่พอใจในทันที ผู้เล่นใหม่อาจกลายเป็นตัวถ่วงให้กับทีมในเกมนี้ มันเป็นเป้าหมายที่ง่ายสำหรับฝ่ายตรงข้าม งั้นตามฉันมา และเปลี่ยนอาวุธนายให้เป็นปืนกล และใช้โหมดยิงอัตโนมัติ ชายร่างสูงขมวดคิ้วเมื่อเห็นหลินฮวงถือ Black Eagle 33 ฉันจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ฉันเคยใช้ Black Eagle 33 มาก่อน หลินฮวงส่ายหัว เด็กน้อย เพียงแค่เปลี่ยนมันเพื่อประโยชน์ของทีม ความเร็วและระยะการยิงของปืนพกมันเทียบไม่ได้กับปืนยาว นายยังเป็นมือใหม่ และไม่เคยเล่นเกมนี้ โปรดอย่าเป็นตัวถ่วงให้ทีม ชายวัย 40 ปีพูดแบบหยาบๆ ชื่อเหนือหัวของเขามันเขียนว่า ชายวัย 40 คือดอกไม้ที่ผลิบาน ฉันจะพยายามยิงดูก่อน หากฉันไม่สามารถทำมันได้ ฉันจะเปลี่ยนปืนที่หลัง หลินฮวงกล่าว ไม่เป็นไร หยุดพูดเกี่ยวกับมัน นายมีโอกาส2ครั้ง หากนายตามโดยไม่ได้ฆ่า นายต้องเปลี่ยนอาวุธ ตกลง หลินฮวงยอมอลุ่มอล่วย เขามั่นใจกับเทคนิคของเขา แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะผู้เล่นทั้งหมดในเขตเหล็กได้ เขาก็เชื่อว่าเขาจะไม่มีทางตายโดยไม่ได้ฆ่า ฉันจะพาเขาไปที่ตลาดกลางคืน นาย4คนไปที่ลาน ชายร่างสูงสั่ง ไม่มีใครไม่เห็นด้วยกับเขา เพราะไม่มีใครยินดีที่จะพาหลินฮวงไปที่ตลาดกลางคืน หลินฮวงยังคงเงียบ มันไม่เป็นไรหากไม่มีใครจะไปกับเขา เขาชอบที่จะเดินรอบๆด้วยตัวเอง เขาชอบที่จะเดินรอบๆด้วยตัวของเขาเอง เพื่อให้คุ้นเคยกับแผนที่ ทุกคนที่นั่น เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นชายร่างสูงที่จะพาเขาไปแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการถกเถียงอย่างรุนแรง ชื่อของชายร่างสูงคือ ข้าคือคนสูงและเกรียงไกร ขณะที่เดินตามหลังเขา หลินฮวงมองไปยังชื่อของเขาและเลิกคิ้ว มันเป็นความจริงที่เขาสูง แต่เกรียงไกร คำว่าเกรียงไกรมันหมายถึงผลงานของเขาในเกมหรืออย่างอื่น พี่ชายอย่างเกรียงไกรไม่รู้ว่าหลินฮวงกำลังหัวเราะชื่อของเขา เขาอธิบายหลินฮวงขณะที่เดิน ตามแผนที่ของหอคอยหลี่เจียง มันดูเหมือนจะไม่มีอาคารมากนักที่นี่ สนามแบ่งออกเป็น2ส่วนหลัก 1คือลาน พื้นที่ที่ทั้ง4คนได้ไป และ2คือตลาดกลางคืน ที่ที่เรากำลังไป ลานจะมีมุมมองที่ดีที่สุดด้วยสะพาน ขณะที่ตลาดกลางคืนจะมีที่ที่กำบังมากกว่า ด้วยเส้นทางของตลาดกลางคืนที่ออกแบบมา อาวุธที่ดีที่สุดในที่นี้ก็คือสไนเปอร์ มันเป็นเวลากลางคืน และแผนที่เสมือนก็สว่าง หลินฮวงสังเกตรอบๆตัวเขาขณะที่ฟังคำอธิบายของพี่ชายเกรียงไกร แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันเป็นเพียงภาพเสมือนจริง เขาก็อดหิวไม่ได้ เพราะมันมีร้านค้ามากมายในตลาด เขาหยิบปลาหมึกย่างมาจากแผงหนึ่ง ปลาหมึกยังร้อนและมีกลิ่นหอมไหม้ มันรู้สึกเหมือนจริง เขาประหลาดใจกับความล้ำหน้าของเกมนี้ หลินฮวงเดินไปกับพี่ชายเกรียงไกร พวกเขาผ่านร้านอาหารหลายร้าน เขาพยายามทำความคุ้นเคยกับสถานที่นี้ ขณะที่เขากำลังเดินออกจากร้านขายขนมปัง เสียงปืนสไนเปอร์ก็ดังขึ้น หัวของพี่ชายเกรียงไกรระเบิด และร่างของเขาก็ทรุดลงบนพื้น หลินฮวงไม่ได้หนี เขากลับวิ่งออกจากร้าน และใช้ท่าเท้าเมคา เขายกปืนพกขึ้นและยิงไปทางพื้นที่สูงของตลาดกลางคืน ที่พี่ชายเกรียงไกรเพิ่งจะกล่าวไป มีผู้หญิงสวมชุดหนังสีดำรัดแน่นบนพื้นสูงของตลาดกลางคืน โดยใช้ทักษะคล้ายกับเขา หลินฮวงเห็นว่าเธอเองก็ใช้อาวุธประเภทเดียวกับเขา Black Eagle 33 หลังจากยิงต่อเนื่องอยู่หลายนัด ท่าทางของหลินฮวงก็เปลี่ยนไป เขาไม่คิดว่าเขาจะได้พบกับมือโปรในการต่อสู้ครั้งแรก และเขายังได้พบกับเธอในเขตระดับเหล็ก